คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของสหกรณ์เคหสถานนาพุบ้านมั่นคงจำกัดนั้นยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าความต้องการของสมาชิกที่อยากจะมีบ้านในฝันของตัวเองนั้นมีมากมายเหลือเกินค่ะ จนสหกรณ์แห่งนี้ต้องเปิดโครงการที่สามนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ด้วยความต้องการของผู้อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก โครงการหมู่บ้านสหกรณ์เคหสถานนาพุบ้านมั่นคงจำกัด หรือนาพุสามจึงเกิดขึ้น บนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ โดยในปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการ และมีผู้พร้อมเข้าอยู่อาศัยแล้ว สิบสอง หลังคาเรือนค่ะ
พื้นที่นี้เป็นนาภูสามนะครับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าหลัง นะครับก็อยู่ในในแปลงก็คือเก้าสิบห้าหลังก็จะมีนอกแปลงก็จัดให้สมาชิกได้อยู่ก็อาจจะไม่ถึงยี่สิบสี่ตารางวาเพราะในแปลงจะยี่สิบสี่ตารางวาอันนี้ก็จะมีสิบห้าตารางวาบ้างสิบตารางวาบ้างก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าหลังก็เริ่มสร้างไปแล้วก็แล้วเสร็จก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบหลังตอนนี้ก็เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็จะมีแถบหลังนี้ก็สร้างไปแล้วทีนี้เรื่องของสาธาที่มีที่ดูแลอยู่ก็คือเรื่องของสาธาได้รับงบประมาณจากพชก็ ก็ทำไปแล้วเกือบจะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือด้านหน้าอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับทีนี้ก็จะมีในส่วนของเรื่องของสาธาที่ได้ได้ฟรีมาก็จะสมบูรณ์ก็จะมีไฟฟ้าท่อระบายน้ำถนนประปาครบ ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นครับ
ด้วยความมุ่งมั่นของคุณวิทูลบุญสมภพ ประธานเครือข่ายนาพุที่จะสร้างให้ชุมชนแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์ ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีอาชีพที่มั่นคง ด้วยวิธีการสหกรณ์ โดยการดำเนินการต้องค่อยเป็นค่อยไปก้าวอย่างมั่นคง
เป็นคนจังหวัดสระแก้วค่ะ มาอยู่ที่นี่นานสิบกว่าปีแล้วค่ะ อยู่อำเภอวัฒนานครค่ะ เริ่มแรกก็มารับจ้างทั่วไปค่ะ มาอยู่กับเพื่อนกับเพื่อนแล้วก็ก็ทำอาชีพทั่วๆไป แล้วก็เกิดอยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะ ก็เลยค้าขาย เริ่มแรกก็นี่แหละค่ะ ก่อนเช่าอยู่ข้างนอกค่ะ ก็ เขาเขาไล่ที่อ่ะแบบแบบเขาไล่ที่นะคะ แบบเขาต้องการบ้านเขาคืนอ่ะ เราก็ ไม่มีที่จะอยู่ถ้าเช่าเนี่ยก็จะเป็นสองล็อกสองห้องอย่างเงี้ย คือเราค้าขายเนี่ยมันน้อยเกินไปที่เราจะไป เช่าทีสองห้อง แล้วเราค้าขายเราก็ต้องลูกเราก็มีลูกสาวอยู่อะค่ะ ไม่มีที่จะอยู่ก็ต้อง รู้จักกับ คุณพี่แป๊ะนะคะ อบต.วันลบ ก็ปรึกษาก็แบบกู้สหกรณ์แล้วก็มาถามเขาว่ามีที่ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่ามีที่ว่างก็ให้มาดูแล้วก็ตกลงกู้สหกรณ์มาจ่ายตรงนี้ค่ะแล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆ พอผ่อนหมดเสร็จแล้วก็กู้ต่อแล้วก็มาปลูกบ้านอีกสหกรณ์ที่ชุมชนบ้านนาพุเนี่ยค่ะปรับปรุงมาเรื่อยๆก็สร้างมาเรื่อยๆค่ะก็เขาเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะก็มีบ้านเป็นของตัวเองดีใจมากค่ะดีใจมากตรงนี้ค่ะก็ถือว่ามั่นคงนะคะสำหรับ คนที่มีรายได้น้อยสำหรับประชาชน ที่ ไม่มีความรู้อะไรนะคะ ตำปูปลาร้าค่ะ ลองชิมได้นะคะแม่อร่อยติชมได้ค่ะรับรองสะอาดแน่นอนค่ะที่นี่เขาเน้นความคุณภาพไม่เน้นปริมาณค่ะที่เนี่ย <laughs> นี่นะคะลองชิมได้นะคะข้าวของก็มันแพงขึ้นเนาะ อ่าลองชิมได้นะคะ
คือเรื่องของเศรษฐกิจมันมีส่วนสำคัญในการสร้างบ้านเพราะว่าคนจนที่อยากจะมีบ้านเนี่ย มันต้องมีเงินแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอยากจะสร้างบ้านเนี่ย ปัจจัยหลักก็คือเรื่องเงินทีนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงินไม่ดีก็สร้างช้าก็มีผลกระทบนี้เราก็ใช้กลุ่มโดยการรวมตัวกันโดยการแก้ไขเรื่องของการสร้างบ้านก็ถ้าเรามีกลุ่มเราก็มีการหมุนเวียนมีการปล่อยเงินกู้การดูแลกันก็ก็ค่อยๆขึ้นโครงสร้างบ้านแล้วก็ทำบ้านได้ก็ค่อยๆช่วยกันแต่ถ้าต่างคนต่างสร้างก็ไม่สมบูรณ์ไม่เสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะมีบ้านแต่ถ้าเรามีกลุ่มมีสหกรณ์เราก็ ทำบ้านได้เป็นรูปแบบขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้น
จากคนลำปางนะ มาอยู่ที่นี่สามสิบกว่าปีตั้งแต่ปีสองหก เช่าเขามาตลอดพอมาอยู่มีที่วัดก็จองที่วัดแล้วพอดีโครงการของหมู่บ้านมั่นคงเข้ามาก็สบายหน่อยเขามีเขามีเงินช่วยเหลือก็เลยได้บ้านขึ้นมากู้สหกรณ์เหมือนกันค่ะตอนแรกก็มีเงินก็มีไม่มากไม่พอก็เลยเขามีการออมบ้านเป็นมีการออมทรัพย์แล้วก็ไปออมกับเขาแล้วก็มีกู้ เขาออมให้หมื่นห้าล็อกหนึ่งเขาให้ออมหมื่นห้าแล้วกู้ได้แสนห้า เขากู้มาปลูกไม่พออะไรก็พอหมดแล้วก็กู้ต่อไม่ได้ทำทีเดียวกว่าจะเสร็จนี่ก็ลำบากจะกู้หลายรอบส่งหมดแล้วกู้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะผ่อนเดือนละพันถ้าหมื่นหนึ่งก็ผ่อนเดือนละพันหนึ่งร้อยค่ะ ถ้าสองหมื่นก็สองพันสองร้อยแล้วแต่เราจะไหวค่ะต้องมีวินัยส่งทุกเดือนทุกวันนี้ก็ยังส่งอยู่ <laughs> ส่งอยู่จ้ะภูมิใจค่ะว่า ไม่เคยมีบ้านเช่าเข้ามาสามสิบกว่าปี
โดยพื้นที่นาพุสามแห่งนี้นะคะ ในอนาคตบนพื้นที่ว่างเปล่าและบริเวณบ่อน้ำจะส่งเสริมการเลี้ยงปลาและเพาะเห็ดแก่สมาชิก เพื่อสร้างรายได้เสริมแก่สมาชิกในหมู่บ้านค่ะ
สระนี่เราก็จะทำเป็น อาชีพอาชีพนะครับก็เป็นของปลากระชังแล้วก็เป็นอาชีพของคนในนี้ที่จะทำแล้วก็ด้านนู้นจะทำเป็นเรื่องของแปลงเกษตร ก็จะมีโรงเพาะเห็ดแล้วก็เป็นแปลงเกษตรของชุมชนก็ลงหุ้นกันในรูปแบบของสหกรณ์แล้วก็มาแชร์กันเอามาแบ่งปันกันแล้วก็เราก็เพราะเดี๋ยวนี้ข้าวของมันแพงอะนะเราก็ซื้อถูกๆแล้วก็ทำกินกันเอง
ก็ทำอย่างนี้ ไปทำงานก็กลับมาก็เก็บของกลับมา มีเงินก็ซื้อทองกันไว้ ถึงคราวจำเป็นเขาทองเขาจำนำมาเอาบ้านเขาแต่ทองหายไป <laughs> มันก็ดีกว่าเช่าเขาแถวเมืองชนหนึ่งห้าหกแสนนะเท่านี้แต่ผมมาทำตรงนี้สองแสนกว่า นี่ก็ช่วยเหลือคนจน
โอ้เราเก็บขยะส่วนใหญ่อะถ้าหาเช้ากินค่ำนะ รับจ้างรับจ้างเก็บขยะก็เยอะ แต่ก็ภูมิใจว่าเขาหาเงินมานี้สร้างบ้านได้ เราก็ช่วยกันออมอย่างเงี้ย มันกระท่อนกระแท่นมั่งแต่ก็ช่วยเหลือกันจนได้พอเพียงอนาคตแน่นอนเลยว่า ในหลวงเลยเพราะว่าเราจะปลูกผักเลี้ยงสวนครัวทำสวนครัวอะไร เสริมอาชีพต่างๆ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผลงานขององค์กรที่ถือว่าช่วยเหลือคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวความน่าสนใจของระบบสหกรณ์ยังมีอีกมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงสหกรณ์ซึ่งคงจะต้องติดตามต่อในช่วงหน้าหลังเบรกนี้ค่ะ